เอาละค่ะ มาอีกหนึ่งประเด็นที่คิดว่าคุณผู้ชมก็คงอยากรู้เหมือนกันนะคะ แอลกอฮอล์ค่ะเวลาดื่มไปเยอะๆแล้วเนี่ย
อ่า
เราจะรู้สึกมึนๆ งงๆจำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วมันจะวิ้งวิ้งไปซะหมด อันนี้มันเกิดขึ้นจากสาเหตุที่มันมีผลต่อสมองเราหรือเปล่าคะหนูดี
อืมถ้าเข้าใจง่ายที่สุดนะคะอาการเมาคืออาการที่สมองเนี่ยขาดน้ำขั้นรุนแรง
โอ้ถึงขั้นรุนแรงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆมันคืออาการขาดน้ำเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเราขาดน้ำแบบปกตินะคะก็คือว่าเรารู้สึกกระหายรู้สึกอยากดื่ม
อ่าฮะ
แต่การที่เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์สิ่งที่เขาทำเนี่ยค่ะคือเขาพอเราดื่มเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาจะไปหลอกสมองของเราว่ามันมีของเหลวเข้ามาเยอะเหมือนให้คิดว่ามีน้ำเข้ามา
อ่า
แต่จริงๆเนี่ยร่างกายไม่สามารถย่อยเอาแอลกอฮอล์ไปใช้เป็นน้ำได้
โอเคก็
มันไม่มันไม่ไปบำรุง
มันมันมันไม่ได้ทดแทนคำว่าน้ำได้
มันทดแทนไม่ได้เลย แล้วที่สำคัญเนี่ยมันยิ่งไปดึงให้สมองเนี่ยค่ะกับร่างกายเนี่ยแห้งด้วย
อ๋อ
คือเป็นภาวะ dehydrate เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะมากนะดื่มไปดื่มมาเนี่ยในที่สุดขาดน้ำถึงขั้นหนึ่งก็คือเป็นภาวะเมาเดินแล้วไม่ตรง
เดินไม่ตรงสั่งการให้ร่างกายทำอะไรปกติไม่ได้
อันนี้คือภาวะขาดขาดน้ำ สมองจะไม่สั่งการแล้ว
พอจะเป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าเราจะดื่มเยอะปาร์ตี้หนักเนี่ย
อ่า
กินน้ำเยอะๆ
อืม
ช่วยได้ไหมคะ
ดูดีว่าช่วยได้แน่นอนค่ะเพราะว่าทันที่อย่างที่อย่างเพื่อนพี่เกดคนหนึ่ง
ดื่มหนักมาก แต่เขาจะมีขวดน้ำขวดหนึ่งตั้งอยู่ข้างๆเลยแอลกอฮอล์ปุ๊บน้ำดื่มปั๊บแอลกอฮอล์ปุ๊บน้ำดื่มปั๊บ
อ่า
เราก็แบบเอ๊ะคนนี้ทำไมจัดหนักจังเลยเก่งจังเลยนะคะ ไม่เมาเขาก็จะอยู่ได้โดยที่มีอาการมึนงงเล็กน้อย ซึ่งก็ถือว่าน่าจะดี แต่ท้ายที่สุดพี่เกดว่าไม่ดื่มเยอะดีกว่าป่ะ
เป็น อืมเนาะ
เนาะ
ดื่มแต่พอประมาณแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยนะคะก็คือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยดื่มไปเรียบร้อยละ
ค่ะ อ่า
ไม่ทันแล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าคืออาการเมาค้างหรือที่บางคนเรียกว่า hangover
ปวดหัว
อันนี้เนี่ยปวดหัวมึนอย่ารีบพุ่งไปที่ตู้ยาแล้วเอายาแก้ปวดมากินเพราะอันนี้เนี่ยจริงๆ
ทำไมอะคะ
เมื่อก่อนไม่รู้แล้วก็ตอนไปเรียนที่อเมริกาปีแรกปีหนึ่งเด็กทุกคนต้องโดนเข้าคลาสเรียนเรื่องวิธีการรับมือกับแอลกอฮอล์เวลาที่เราเกิดอาการ
ค่ะ
hangover ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยห้ามกินยาแก้ปวดทันทีให้ดื่มน้ำให้มากที่สุดมาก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 จนรู้สึกว่าร่างกายมันฉ่ำไปหมดเลยเสร็จแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งค่อยกินยาแก้ปวดเม็ดแรกได้
ทำไมอะคะ
แอลกอฮอล์กาแฟแล้วก็ยาแก้ปวดเป็นสามอันที่ทำให้ร่างกายเนี่ยแห้งคือมันดึงน้ำออกไปจากเซลล์ร่างกายเรา
เป็นความรู้ที่มีประโยชน์มาก แสดงว่าน้ำนี่มีประโยชน์จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติคุณผ่านการปาร์ตี้หนักนะคะ
มาก
ยังไงซะตื่นเช้ามาอย่าเพิ่งวิ่งไปหาอะไร น้ำดื่มก่อนเลยค่ะ น้ำดื่มสะอาดสะอาดดื่มเข้าไปก่อน
ใช่
แล้วถ้าดื่มไปแล้วเรายังรู้สึกปวดหัวอีกสักหนึ่งชั่วโมงเราค่อยทานยาได้ไหมลูก
ใช่ค่อยทานยาเนาะค่อยทานยาก็ไม่เสียหาย
ดีกว่า อ่าโอเค
ค่ะ
อันนี้คือสภาพหลังจากไปปาร์ตี้ แต่ก่อนไปปาร์ตี้จะสะกดทุกสายตาด้วยการร่ายเวทจากความงามยังไงดีบ้าง
อ่า
ในเรื่องของรหัสสีเสริมเฮงนะคะ ก่อนไปปาร์ตี้เนี่ย พี่เกดจะบอกให้ว่ามันจะมีโทนสีที่เราจะสาสามารถทำให้ร่างกายเราดูมีออร่า
อืม
เป็นที่น่าสนใจเดินไปจรัสแสงแล้วทำให้ทุกสายตาเนี่ยอยากสะกดมามองที่เรานะคะ
โหสีอะไรบ้าง
อ่าถ้าในเรื่องรหัสธาตุของวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมเนี่ยก็จะตรงกับธาตุน้ำนะคะ สีรหัสธาตุน้ำมีอะไรบ้างเอ่ยให้เราเลือกหยิบจับเสื้อผ้านะคะ หรือรองเท้าหรือเครื่องประดับก็ได้ฟ้าเทาดำและน้ำเงินค่ะ เป็นสีที่ใส่ขึ้นมาแล้วจะช่วยขับผิว แล้วก็ทำให้คุณดูเปล่งปลั่งอยู่แล้ว รูปทรงของเสื้อผ้าที่จะช่วยให้คุณดึงดูดโชคดีเข้ามาได้ คือรูปทรงที่เน้นเว้านะคะ เน้นโค้งเว้าของร่างกาย เพราะฉะนั้นได้เวลาดูแลตัวเองก่อนที่จะจับชุดพวกนี้เข้ามาใส่รองเท้านะคะ ก็ควรจะใส่แบบที่มีส้นและหัวแหลมเพื่อเป็นการดึงดูดกระแสชี่แห่งความรุ่งโรจน์เข้ามานั่นเองค่ะเอาละค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ถ้ายังอยากมีความพริ้งความพอดีอยู่ ดื่มแค่พอสนุก วิ้งวิ้งขำๆ
เนาะ
เอาให้ตัวเองพอผ่อนคลาย แล้วก็สนุกกับบรรยากาศในงานได้ก็พอนะคะ ไม่ต้องให้เละเทะเกินไป ความพริ้งมีอยู่เสมอ ถ้าคุณรู้จักจำกัดตัวเองและมีความพอดีนะคะ